สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี่ส่งงานกับ Mitsubishi Xpander นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ Daylight Audi Style จังหวะซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ ไฟเหล่ครับ เปิดไฟเหล่ขึ้นมานะครับ ติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับ และลูกเล่นนะครับเป็น Devil Eye ตาแดงนะครับ เลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบเชิญ running นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้ง Daylight นะครับ หลบนะครับ ไม่ให้เห็นเม็ด Daylight ของทางร้านนะครับ จะเห็นเหมือนแสงเดิมโรงงานเลยนะครับ แต่มีไฟเลี้ยวเพิ่มเติมนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับ ตัวแสงนะครับ เต็มนะครับ สุดปลายเลยนะครับ อันนี้นะครับจากของเดิมก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Phoenix Pro Max ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ และ Devil Eye ตาแดงนะครับ เปิดไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ลูกเล่น Devil Eye ตาแดงตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ